ว
Til et bedre behandlingstilbud for unge med sykdom.
ท้ายเลยกลัว ว่า
อุ้ยหิมะตกมา โอ้บ่ได้ตลาดแคทเข็มขัด อย่าลืมรักษาความปลอดภัย แม้ไม่ต้องจับดอกโอ้
ขับไปโหลดเจ้านั่นน่ะ สิห่วงแต่กล้องเพิ่น
หิมะตกจ้าพี่น้อง มาเมืองเด้อ มาเมืองเด้อหิมะตก <laughs> ผู้ใดดอกบ่ทันเข้ามาอยู่กดไลค์ให้ล่ะ <laughs> แนมบ่เห็นดอก สวัสดีหนึ่งคนค่ะ หิมะจ้ะ มาเมื่อกี้สดใสตอนนี้หิมะตก สวัสดีหกคนค่ะ หิมะกำลังตก สวัสดีพี่เอวา เอวา Hi เอวา สวัสดี13คนนะจ๊ะ Hello มันบ่ขวางเขาบ่แม่ บ่ โอเค
บ่มีหม้องจอดบ่ ขับเข้าไปพุ่น
ครับ ไปเราถอยเขานี่
ไปแล้ว จอดตรงนี้แหละ
จอดก็จอดไป
จอดได้อยู่
เอาแม่เข้าไปนำ
เออเดี๋ยวเขาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้าหิมะตก หิมะตกค่ะ หนาวมาก Red snow ว้า สวัสดี52คนนะคะ แม่PKกำลังขนของมานะคะวันนี้มาบ้านเพื่อนนะจะมา ทำน้ำยาขนมจีนกัน ทำน้ำยาขนมจีนก็ตำส้มตำกินกันนะคะ แสดงว่า ติดลบนะคะเนี่ย สวัสดีพี่ น้องมนนะคะ สวัสดี107คน นาออ
อ้าว ว่าไงจ๊ะจะเนอตก
ไลฟ์สด ดูข่าวอยู่หรอ ได้อะไรมา
โอ้ยไปทำงานมาไปเอาของไปให้หลานสาว ซื้ออะไรมาเยอะแยะ
ของกินสิคะ อันนี้ปูดอง
เฮ้ยเฮ้ย
กินไหมปูดองหรือกินไม่เป็น ถ้ากินไม่เป็นก็ไปให้ใครกินก็เอาไปเนี่ย
ไม่เอาอะ
เอาไปแบ่งเพื่อนไหมล่ะ
ไม่เอาพี่เอาไปเหอะไม่เอา
เอามาแล้วไง
โอ้ยไม่มีใครไอ้นี่เขา ช่วงนี้ไอ้นี่กันหมด
อะไร
ช่วงนี้งานเยอะต่างคนต่างหนี
ไม่มีเวลาทำเหรอ
เออต่างคนต่างหนีกันหมด
มันดองมาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยตำได้เลย
อืม
ดองมาแล้ว
ต่างคน
เปิดไฟตรงไหน
ต่างคนต่างหนีกันแหละช่วงนี้จะบอกให้
อะไรเนี่ย
ไอเด็กบัณฑิตจบใหม่โดนแทงว่าโอ๊ยตายตายเขา
เอาเปิดไฟตรงไหนนี่
น่ากลัวเนาะ
กินเลี้ยงรับขนมเค้กไอ้
ครับ
เค้กกล้วยหอม ตายนั่นน่ะเพิ่งจบมาใหม่ๆ
สวัสดี 168คนนะคะ
เอ้ยตายตาย
ข้าวเหนียวสิกิน หมูย่างซื้อมาละ
เอา
หมูทอด หิวข้าวละ
ขนมเค้ก ร้านทำขนมเค้กมาให้ อืม
นี่ ทำอะไรกิน
ทำงานทุกวันนะ
ทำทุกวันจ้าพี่
ทำไม ไม่เห็นไปบ้านผู้บ่าวล่ะ
ไปทำไม
งอนกันแล้วเหรอ
แต่เรื่องนั้นหนูไม่ชอบ ถ้าเรื่องอื่นไม่มีปัญหาแต่อย่ามายุ่งกับลูกหนู นี่คือเหตุผลที่ก่อนหน้านี้
เจ๋ง